ไหนที่เขาตรวจกันยังไง
ไม่สวยมึงฟัง
ผมก็เป็นคนคิดนะ
คิดคิดเถอะ
อ้าวจริงเหรอ
อ่า
โอ้ยคนนี้คนดีเลิศ
คิดถึงไง
อ๋อ
นะทำอุดมสมบูรณ์
อันนี้ก็เป็นคนคิดเหมือนกันครับ
โอ้ยไม่ต้องพูด
คิดถึง
บ้านฉันเยอะเยอะแยะเลย
อะไรเยอะแยะ
ขอขอบ้านเยอะแยะเหรอครับ
จากนินรัตดาวัฒนาดานในมาโนรัตนาวัฒนา
มาไหนครับ วาสนาสายลุงเออ
แล้วสองคนนี้คือใคร แล้วคนนี้คือใคร
เขาอุดมสมบูรณ์ของเรา
เขาคือความอุดมสมบูรณ์ของเรา
โอ้ยมึงเป็นชาติอะไรอ่ะ
เออเป็นชาติอะไรอ่ะ แล้วเป็นชาติอะไรอ่ะ
เหี้ยพูดเนาะ
นี่คือใคร
โอ้ยคนนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะมึงไม่ต้องวอเป็นไข่เป็นไข่ใหม่เนาะ
เดี๋ยวขอยืมเขาไปช่วยงานที่บ้านหน่อยได้ไหมเราให้พี่เขาไปช่วยบ้านหน่อยได้ไหม
จะเอาเอาหนูไปทำงานที่บ้านอ่ะ
เขาจะไปช่วยมึงเหรอ
ถ้าจะจ้างเขาไปอ่ะ ขอยืม
เฮ้ยเหี้ย
วันหนึ่งได้ไหมขอยืมวันหนึ่ง
โอ้ยคนนี้ก็ดีนะเขาเป็นคนดีในบ้าน
เขาดีเขาดีเขาเป็นคนดีครับ
แล้วคนนี้อ่ะดีไหมคนนี้ดีไหม
ไม่ถามหรอก
คนนู้นดีไหม
คนนู้นดีไหม
อืม
นี่มึงจะมึงจำใครล่ะ
แล้วคนนี้ดีไหม
ไม่ดี
ทำไมอ่ะ
รู้หน้าหมดเลย
อืม ดูหน้าแล้วเป็นไงครับ
โอ้ยพี่อยู่เหรอโอ้ยเรารู้ดีนะอะไรคืออะไร
อะไรนะพูดมาพูดพูดเลย
รัตนาหอเลไงรู้กันหมดเนี่ย
พูด พูดหลักๆเอาไงล่ะทำอะไรอ่ะ
ไปทานข้าวกันไหมไปทานข้าวกันไหมป้าไปไหม
ไปทานไหนก็ไปทานเถอะ
นี่ไงเขากินข้าวกันจะหิวยังอ่ะ
ไม่ต้องมายุ่งเรา
ยังไม่หิวข้าวเหรอ
เราก็ดีมากนะอย่าไปทำพูดอย่างนี้
ไปกินข้าวไง
เออเป็นเธอเป็นคนที่ไหนอะ
จันทบุรี
โอ้ยไม่รู้เรื่องที่นี้เลย
ไม่ไปเหรอ
บ้านเราก็สถานแม่สีอิงอุดมสมบูรณ์หมดเลย
มาแล้วมาแล้วเอาแล้ว
ป้าป้าไปกินข้าวปะ
ตอนแรกมาแค่พี่น้องอันนี้พ่อสถานแม่สะยิ่งมาแล้ว ไปทานข้าวปะ
ไปไหนก็ไปเถอะ
ไปกินข้าวกันนะ
<laughs>